ตีแผ่ความรักคลั่งที่จัสติน บีเบอร์มีต่อลิซ่าBLACKPINKงานนี้อึ้งเลย หนึ่งในบรรดาแฟนบอยของลิซ่าที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆ คงจะหนีไม่พ้นจัสติน บีเบอร์ นักร้องชาวแคนาดา โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนที่งานเมทกาล่าโรเซ่BLACKPINKเพื่อนร่วมวงของลิซ่าได้บินลัดฟ้าไปร่วมงานที่นิวยอร์ก และมีข่าวมาว่าทางแฮลลี่ บีเบอร์ภรรยาของหนุ่มเจบี เธอรู้จักและพูดถึงโรเซ่ในงานด้วย งานนี้หลายๆ คนคงจะตีความกันไปว่าทั้งแฮร์รี่และจัสตินน่าจะเป็นแฟนคลับของ BLACKPINK ตัวยงเลยล่ะค่ะ สำหรับจัสติน บีเบอร์นั้นถือว่าเป็นเมนลิซ่าอย่างชัดเจน เพราะในบรรดาสมาชิกวง BLACKPINK จัสติน follower Instagram ของลิซ่าเพียงคนเดียว แถมยังคอยตามกดไลค์ภาพคลิปอื่นๆใน Instagram ด้วย และล่าสุดใน Instagram ของ Billboard Chart เพลงยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ได้รายงานผลประจำสัปดาห์ ซึ่งเพลงของลิซ่าติดชาร์ตดังกล่าวด้วย ซึ่งหนุ่มจัสตินเองก็ได้ตามไปกดไลค์ด้วยนั่นเองค่ะ ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม.